เริ่ม อารัมภกถาบนธรรมาสน์แล้วเอาว่างไว้นั่นจะมายุ่งเวลาจะเทศมาสายภาษาไม่เจียจะมาขวางโลกเขา
ขอกราบ
ไป มาขวางทำไมคนทั้งศาลาเขาไม่เห็นมีใครมาขวางท่านตรงนี้เอาวิเศษวิโสมาจากไหนมาขวางโลกเนี่ยไปหนีลงไปเดี๋ยวนี้จะมาขวาง
ผมอยากขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงตาคงธาตุขันธ์ตลอดหนึ่งกัปนี้ครับ เพื่อประโยชน์แก่ทางโลกด้วยครับ ขอหลวงตาเมตตาด้วยครับ
วางไว้เลยวางไว้เลยครับ วางไว้เลย
อย่ามาขวางโลกบอกแล้วนะ คำนี้เป็นมงคลแล้วคำนี้ไม่เป็นมงคลจึงค้านกันเข้าใจไหมไปออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่ง
ขอหลวงตารับด้วยครับ
นี่ นู่นมันเป็นยังไงพระองค์นี่นะมันมาขวางโลกหาอะไร เขาเป็นมหามงคลทั่ว ทลานี่มันมา ขวางโลกหาอะไรบอกแล้วมันยังดื้อด้านนี่แหละตอบกันรับกันอย่างนี้เป็นยังไงฟังที่นะกับความดื้อด้านของคน มันเป็นอะไรพระองค์นี้มาจากวัดไหนนี่ฟังเสียงครูอาจารย์มานี่มาหาครูอาจารย์เพื่อจะฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ทำไมไม่ฟัง พิจารณาสิ อยู่ตั้งกับตั้งกันใครจะจะอยู่ได้ตายได้ด้วยกันทั้งนั้นมาหาประโยชน์อะไร ซึ่งเวลานี้ไม่ต้องการอายุตั้งกับตั้งกันต้องการให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะนะ ที่มาวันนี้ ก็มีท่านเจ้าคุณใหญ่รองสมเด็จท่านอุตส่าห์พยายามมา มาเพื่อความเป็นมหามงคลจากการได้ยินได้ฟังด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีและความเคารพนับถือกันนี่เป็นมหามงคลต่างหากอันถือดอกไม้ธูปเทียนมานี่มันให้เขาอยู่อายุตั้งกับตั้งกันมันขี้หมาเลยมาอวดทำไมใครอยู่ในตั้งกับตั้งกันในนี้มีไหม มาหาอวดโลกขวางโลกหาทำไมขวางธรรมทำไมนี่คำพูดขวางธรรมเข้าใจไหม ธรรมพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวาจะทำมิโนอุปัชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโขนั่น สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนี่เกิดเล็กตายไปนั่นฟังที่นะไอ้เราที่เกิดที่ตายอยู่เวลานี้ก็มีกำลังจะตายอยู่ต่อไปข้างหน้านี่ก็มีเราทั้งหลายก็จะตายเช่นเดียวกันหมดนั่น สิ่งที่จะทำให้ดับความทุกข์ทั้งหลายนี่ก็เตสังอุปาสโมสุโข ควรระงับดับเสียซึ่งสังขารที่พาให้เกิดให้ตายกองกันอยู่นี่ โดยสิ้นเชิงเสียจากนั้นเป็นสุขกันยิ่งใหญ่นั่นท่านแปลไปแปลอนิจจาวัฏสังขารากินกล้วยเข้ามากี่หวีกี่ กี่เครือล่ะทำไมไม่เห็นแปลนี้ให้รู้มาหาขออยู่ตั้งกับตั้งกันอะไรมันขวางธรรมพระพุทธเจ้ารู้ไหม ธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าเตสังมุปโสโขระงับดับความเกิดตายนี้มันตายมาตลอดอย่างนี้ด้วยการแก้ไขกิเลสอวิชชาตัวสังขารพาให้เกิดนี่ต่างหากนะ ให้พากันพิจารณา มันขวางหน้าขวางหลังอย่างไรมันไม่ฟังหน้าฟังหลังอะไรพระเราแท้ๆมามีครูมีอาจารย์มีวัดมีมามีอุปัชฌาย์อาจารย์ทำไมไม่เสียงฟังเสียงครูเสียงอาจารย์เอา ภัยขวางโลกมาขวางทำไมขวางธรรมพระพุทธเจ้าไม่ถูก ให้เข้าใจนะ มาทำอย่างนี้ ท่านว่าท่านทำถูกแล้วเหรือเนี่ยผมที่พูดอยู่นี่ผิดไปแล้วเหรอเอาพิจารณาสิถ้าผิดถ้าถ้าถ้าว่าไม่ผิดขวางมาทำไมนักหนาบอกหนหนึ่งสองหนยังมาแล้วยังดันเข้ามาอีกเอาพานฟาดดีที่มันจะฟาดหน้าผากพระองค์ด้านด้านนี่ มันยังดียังให้อภัยกันนะ มันเป็นยังไงพระองค์เนี่ย ทิฏฐิมานะจดฟ้าไม่ฟังเสียงครูบาอาจารย์ฟังเสียงไข่ เสียงครูบาอาจารย์เสียงธรรมเสียงวินัยคือเสียงองค์ศาสดาที่เป็นมหามงคลแก่โลกตลอดมานี่คือเสียงอักเสียงธรรมไม่ใช่เสียงทิฏฐิมานะไม่ยอมฟังเสียงใครเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ให้ให้จับอันนี้เอาไปพิจารณานะหรือต่อไปจะดื้อยิ่งกว่านี้อีกนะพิจารณาสิ วันนี้ก็เป็นวันมหามงคลแก่พี่น้องชาวพุทธเรามีทั้งพระเจ้าประสงค์มี พระเจ้าประสงค์มีครูอาจารย์มีท่านเจ้าคุณรองสมเด็จที่วัดโพธิสมภร เป็นหัวหน้ามาทางฝ่ายพระและเป็นหัวหน้าทางฝ่ายประชาชนทั้งหลายด้วย มารวมกันเป็นจำนวนมากจากหลายจังหวัดที่มารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคล ความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นมาจากความพร้อมเพรียงสามัคคีกันของพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย มีความเคารพครูบาอาจารย์มีความเคารพนับถือพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมแล้วก็มา ฟังด้วยความน้อมรับที่จะไปปฏิบัติตามวันนี้จึงเป็นมงคลนานๆจะมีทีหนึ่งที่เป็นอย่างนี้ไม่ไม่มีบ่อยนักนะมีปีละครั้งนี่คือท่านเจ้าคุณรองสมเด็จท่านกับ พาญาติโยมมา มานี่ไม่ได้ถือว่าเราเป็นใหญ่อะไรถือว่าศาสนานี่เป็นมหามงคลเป็นธรรมที่สูงสุด ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมาแต่การไหนๆเฉพาะพุทธศาสนาของเรานี่ก็พบองค์สมณโคดม สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วที่ล่วงมานี่คือเป็นมหามงคล จิตใจของพี่น้องทั้งหลายน้อมรับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็น้อมรับครูบาอาจารย์ด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีกันจึงได้มาในสถานที่นี้เป็นจำนวนมากมายเราดูเอาศาลาหลังนี้ธรรมดาก็ว่ามันยาวมันกว้างเป็นกิโลสองกิโลแต่วันนี้แน่นไปหมดเราเดินมาตามทางเราเห็นมันแน่นไปหมดที่ศาลานี่แล้วก็มาเดินจะว่าหยอกเล่นหรือตลกอะไรก็แล้วแต่เถอะแล้วมาเดินนี่ก็โผล่หน้าเข้ามาใกล้ๆพวกโยมพวกไม่ออกนั่นละที่นี่มันคับแคบเราว่างั้นนะที่นี่ที่ศาลานี่มันคับแคบนู่นกลางทุ่งนามันกว้างขวางไปพากันมานั่งกลางทุ่งนาโน่นว่าว่าแล้วก็มา อืมนั่นอย่างนั้นแหละคือมันคับแคบมากก็มากด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลแก่เราทั้งหลาย พระเจ้าพระสงฆ์ก็ต่างท่านต่างมาจากทุกทิศทุกทาง โดยถือหลักธรรมคือศาสดาองค์เอกได้แก่พระธรรมพระวินัยนี่คือศาสดาของเราทั้งหลายที่ติดตัวของพระ ของโยมมาเฉพาะอย่างยิ่งติดตัวของพระคือศีลสมบัติ ได้แก่สมบัติอันล้นค่าคือศีลเป็นสมบัติของเรา สมาธิสมบัติ สมบัติอันยอดเยี่ยมคือ จิตเป็นสมาธิด้วยการอบรมจิตตภาวนาให้มีความสงบร่มเย็น จิตที่เคยว่าวุ่นขุ่นมัวขนาดไหนก็ตาม จิตตภาวนาเป็นธรรมนกใหญ่กั้นไว้ได้ให้อยู่ความสงบร่มเย็น น้ำก็ผ่องใส กั้นเขื่อนใหญ่ไว้แล้วคือสมาธิกั้นเอาไว้ความฟุ้งซ่านรำคาญ มันก็ค่อยนอนก้นลงไปนอนก้นลงไปจิตใจมีความสงบร่มเย็นนี่เรียกว่าสมาธิสมบัติ ปัญญาสมบัติคือพินิจพิจารณาใคร่ครวญธาตุขันธ์ของตน ตามที่พระพุทธเจ้าประทานงานอันเลิศเลอให้แล้วว่าเกศาคือผม โลมาคือขน หน้าขาคือเล็บ ทันตาคือฟันคือแข้ว ตาโจ คือหนังหุ้มห่อกระดูกอยู่นี้พองามตามารวมกันได้ นี่คืองานอันเลิศเลอ ของพระผู้จะบุกเบิกจากความจากน้ำจากความเกิดแก่เจ็บตาย ตายกองกันจมอยู่ในกองทุกนี้ไปได้เพราะ วิชาความรู้เครื่องมือที่ทันสมัยที่พระพุทธเจ้ามอบให้นี้ห้าประการเป็นเบื้องต้นก่อน คือเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ ผมขนเล็บฟันหนัง โลกติดอันนี้แหละภูเขาทั้งลูกไม่ติดมันจะสูงขนาดไหนขึ้นหัวมันไปเลยภูเขาไม่มีอะไรสูงยิ่งกว่าฝ่าเท้าของมนุษย์เราสัตว์เรา ภูเขาจะสูงขนาดไหนฝ่าเท้าขึ้นเหยียบได้อย่างสะดวกสบายไม่ติด เรื่องภูเขาทั้งลูกไม่ติดที่มันมาติดก็มาติดภูเขาภูเรานี่แหละไม่ว่าคนนั้นสวยคนนี้งามเขางามเรางามเขาสวยเราสวยติดอย่างนี้แล้วก็ ภูเขาทั้งลูกเป็นเรื่องเล็กน้อยภูเราอันเนี้ยสำคัญนะมาติดภูเรานี่แหละต่างคนต่างติดอยู่นี่ตายก็ตายกองกันอยู่นี่สำหรับพระเราผู้ที่จะเสด็จตามพระพุทธเจ้า ให้ทันแล้วให้เอาเครื่องมือห้าประการเกสาโลมานะขาทันตาตะโจบุกเบิกเข้าไปในโสรกลกายของตัวเองและของสัตว์โลกมากน้อยเพียงไร ให้พิจารณาเกสาถ้าจิตยังไม่สงบจะเอาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นคำบริกรรมภาวนาจนจิตสงบเย็นลงได้ก็ได้ นี่ในเบื้องต้นเป็นสมถะธรรม เกสาโลมานะขาทันตาตะโจแปลว่ากับตะจะปัญจกะกรรมฐาน แปลว่าการกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้านี่ ให้พิจารณาอยู่อันนี้ให้ละเอียดรอตอนเบื้องต้นเรายังตอนตอนต้นเรายังพิจารณานี้ไม่ได้ให้ถือเป็นสมถะธรรม เอาอารมณ์แห่งธรรมทั้งห้าข้อนี้แหละใครจะติดใจในอารมณ์ใดเกสาเกสาใช้คำบริกรรมดูผมเจ้าของ ดูขนดูเล็บเจ้าของดูฟันเจ้า